เฮ้ยจริงอ่ะ
โอ้ยจบ
ชอบนะขอเสียงปรบมือต้อนรับนางสาวดำดง
เอาไฟดำดงเอ้ยพี่มาไม่
ว้าว
บอกไฟดำดงเอ้ยพี่มาตามาที่เราพูดไอ้ยะไอ้ยะเอ้ยโอ้ยใส่ใจ
เฮ้ย
มาพาโอ้ยขัดกัน มาพาโอ้ยขัดกันเราก็ได้ไม่ได้ไอ้ยะไอ้ยะเอ้ยเอ้ย เฮ้ย หนูชื่ออะไรนะ ไส้ถูกไส้ถูกไส้ถูกเดี๋ยวหนูไปหาผู้ชายก่อนนะ
และแล้วนางสาวดำดงก็ออกหาเนื้อคู่ หรือว่าไอ้คนนี้จะเป็นเนื้อคู่ของเธอ และแล้ว ทั้งสองก็ได้มาเจอกันครับท่านผู้ชม
เฮ้ย
พอแล้ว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 ปิดเพลง มันแต๊บมาแล้วมันหลุด โอ้แล้วมึงทำดีๆที่เขามาเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมึงทำดีๆสิ เดี๋ยวมายืนตรงนี้
ลูกกูเขินกูบอกตรงกูเล่นลิเกมา10 กว่าปีกูเขินมากเลยวันนี้
มึงจะเขินทำไมแล้วเขานั่งใกล้มันก็ไม่เป็นผลหรอกนะ
20 กว่าปีกูไม่เคยเขินเลยเท่าวันนี้เลย
เดี๋ยวดูที่
โอ้ย มึงบอกให้เขาถอยโต๊ะไปหน่อยได้ไหม
ยืน เออไม่ได้ไม่ได้เอาเดี๋ยวดูที่เออเฮ้อ
พร้อม
รักขนาดนี้ยังไม่มีอะไรตรงลงมาเลย
แหมนุ่นมึงก็พูดไปพี่สาวดีกว่านั่งพี่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ไปนั่งนู่นไป อะไรนะแมวไม่ถูกกับขวดเข้าไม่ได้
ทุเรศทุรังลูกตาทุกเอ่ย
ลูกกูอายจริงนะเนี่ย
มึงจะอายทำไม เขาไม่ได้พกกล้องจุลทรรศน์มาส่องพวกมึงหรอก
แหมมันไม่ขนาดนั้นหรอกนุ่น
ไปยืนดีๆได้ไปยืนดีๆให้เขาเห็นดีๆที่
อย่า
โอ้มันไม่สุภาพเลยเว้ยกางเกงตัวนี้น่ะไอ้ทำแป๊บนึงไป ไปซ้ายนะ
อะไรนะ ว่างๆดูแต่ไลฟ์สดมั้งเนี่ย
เออ
สายสายสาย
ซ้าย
สาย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 
มึงโกยไข่ไปทางซ้ายหน่อย
โอ้ยแล้วมันมีอยู่ข้างเดียว
ทุเรศทุรังลูกตาไข่ไก่มึงอะนะ
สวยจังเลย
มึงเห็นหน้ากูแล้วหรือ
มึงใช่ไหมที่แอบกินซาซิมิของกู กูสั่งมาแดกเลยมึงเปิดเลย
ของใครไม่รู้วางใกล้กูกูกินหมดแหละ
ไก่ทอดเกลือกูด้วย
กว่าจะได้ออกมันอุ้ยเขาไม่ได้กินเหล้ากันหรอกมั้งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่น่า ดูน่ะ
อะไร เอ้ายังพูดเลยกู อะไรเขากินอะไร
มา
สวยจังเลยน่ารัก
อะไร
ขอร้องเกี้ยวสักเพลงได้ไหม
เดี๋ยวก็ถีบล่วงกระเด็นไปนู่นหรอก เอานะ
ขอร้องเกี้ยวสักหนึ่งผลงานเพลง
จะร้องก็ได้ก็ร้องมาเถอะนะ
กูอะร้องเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่มันจะตีให้กูเหมือนเดิมมั้ยล่ะ เอานะคนนั่งใกล้ด้วยนะแล้วแต่นะ คนนั่งใกล้ด้วยนะจะได้เรียกนะ
เอออะไรแล้วแต่เราเนาะ
เอานะ จันทราลอยแจ่มฟ้า เด่น คืนเพ็ญ พอเห็นเพียงตา ตาอาจารย์คนเก่าเล่าว่า อย่างตาทั้งหน้าสองคน
โอ้ยลองไปทำไมถอยไม่ตาที่มาแต่เหลือเกินไม่ได้ท้ายบอกแต่เลยค่ะไม่บอกแต่เลยค่ะโอ้ยนี่ท้ายบอกแต่เลยแม่โอ้ยนี่ท้ายบอกแต่เลยแม่ไม่บอกแต่เลยอ้าวโอ้
เฮ้ย
อ้าวโอ้
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
โอ้อ้าว
เฮ้ย มึงร้องอะไรของมึงอ่ะ
กูก็ร้องต่อมึงเลยมึงร้องหมอลำมากูก็ฟังออกกันทั้งนั้น
มึงร้องมั่วเปล่า
กูไม่เคยร้องมั่วเลยกูร้องได้
มึงร้องมั่วมึงร้องไม่รู้เรื่อง
มึงอย่ามาทะลึ่ง
มันมีนี่มีคนอีสานมานั่งดูอยู่นะเว้ยคนอีสานมีนะเว้ย
มีสิ
มึงร้องใหม่ถ้าร้องมั่วจะถีบให้ร่วงเลยเดี๋ยวก่อน มึงร้อง
มีจบ
คุยกับใครอ่ะ
ไม่มีอะไร
ร้องมา
ไอ้เอ้ยอ๋อเป็นไทยลงมาไทยลงเพลงโอ้ยไทยลงมาไทยลงเพลงโอ้ยไทยลงมาไทยลงเพลงเออเออ
เนี่ย พวกเนี้ยตั้งแต่พี่เต๋าคนละครั้งแล้วกูงงมากเลย อะไรไปไถไม่ได้ไถกรุงเทพ มั่ว
กูฟังกันออกอยู่ด้วยแหละ
เออ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะเมาให้พวกกระทืบแม่งเลยก่อน
กูจะไปนึกจะทำอะไรมันก็ทันนะตั้มอ่ะ อะไรแบบนั้นเธอ
อะไร อันหน้ามาคุยกันเร็ว
ไม่หัน
นิดนึงเร็ว นี่ยกนี้กูไถนะ ไถนะ ดีๆหันหน้ามาคุยกันรักเธอ
อย่ามาจับกูได้ไอ้จิ้งเหลน
ตัวจริงปะเนี่ย ตัวจริงเปล่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ
นี่แต่งหน้าก่อนมึงอีก นั่งโต๊ะบนด้วยนี่
ทดสอบทดสอบ
หันหน้ามาคุยกันเร็ว เร็ว
ไม่ได้ยินเหรอคะ
โอ้
อ๋อเอาได้ดิเอามาจับมือใหม่ที่
จับ ตบ
มึงปล่อยกูก็ได้
ไม่ดังไม่ดัง ได้ยินไหมฮะแม่ได้ยินป่ะ
อะไร
แม่ได้ยินป่ะ ได้ยินไหม เอาไปใส่เดี๋ยวผมตบให้
มึงเป็นอะไร ชอบปิดไมค์ด่ากู
โอ๊ย มันคันอ่ะ
จะกันแล้วอ่ะจะอีกแล้วอ่ะ
โอ๊ย มันคันอ่ะ
นี่เดี๋ยวหันไปเลย มันเกิดมันสกปรกจริงๆไงคนนี้นะ
มันคันจริงๆอ่ะ กูไม่ได้แกล้งมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ มันคันอ่ะ หันหน้ามาคุยกัน
ทำไมจะต้องเชื่อ
หันมาเดี๋ยวจูบเลย
ทำไมต้องเชื่อ
จริงๆก็มันคันน่ะ
1 ถึง 3นับเป็นไหม
หันมาเถอะ
มึงเวร เวร มึงจบจริงเขาจะเห็นแค่ภาพกูจะได้ทั้งภาพทั้งกลิ่นเลย
แหมมันเป็นการแสดงกูไม่ได้จบจริง
เดี๋ยวอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
กูไม่ได้จบจริง
มึงดูกล้องที่มึงให้เกียรติทะลึ่งมึงอ่ะ
กูไม่ได้จบไม่ได้จบจริงๆ
มึงดมนิ้วมึงที่เอาดมดิ
แหมกูไม่ได้จบ
มึงดมเอง
อ่ะพิสูจน์ แหมถ้าเป็นรังเกียจไม่ได้
อ๋อตูดนะมึง ไม่มีเนาะ
กูไม่ได้จบ กูไม่ได้จบ
กูก็พูดได้เลย
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเธอหันมาฉันจูบเธอเลย
ได้เลย1 ถึง 3นับเป็นไหม
แบน
กูนับ3เลยแหละแล้วกูก็วิ่งหามึงเลย
กูวิ่ง
อ้าวเฮ้